สายันสวัสดิ์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
Father, Mr.
เกม Sherlock Holmes The Devil's Daughter กันอีกครั้งนะครับในคดีที่
Orson Wilde is here, and I'm going to stay with Miss Alice.
What?
Did you forget?
3ฮะอะไรนะเหมือนมันจะบอกว่ามันจะไปอยู่กาลิสเหรอ
Orson Wilde, the star of American theatre.
คุณลืมแล้วเหรอคุณวายอ่ะ
And he's visiting and staying with us.
นักแสดงอเมริกา จะมาอยู่กับเรา
You did forget?
คุณคงไม่ได้ลืมใช่ไหม
No, not that.
ไม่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 ผมไม่ได้หมายความ ว่าอย่างนั้น
I meant you wanting to stay with Miss Alice.
คุณจะอยู่กับอลิสเหรอ
Yes, that's right.
แน่นอน
Miss Alice suggested it.
อลิสแนะนำอ่ะ
She told me you couldn't possibly refuse.
เธอบอกว่า คุณจะไม่ปฏิเสธ ไม่ปฏิเสธก็เฮี้ยแล้ว
If it's really what you want.
ถ้าคุณต้องการแล้วก็ นะ
It's the perfect solution, Mr.
มัน เป็นอะไรที่สุดยอดมากคุณโฮม
Holmes. Don't you agree?
คุณไม่เห็นด้วยเหรอ
Guess what, Mrs.
ใช่ไหมคุณฮัสสัน
Hudson? Mr. Wilde is here to study my father's character for his next play.
คุณวาย จะอยู่ที่นี่เพื่อศึกษา บุคลิกของ พ่อของฉัน เ พื่อเล่นละคร
And he won't be disappointed, will he?
เขาจะไม่ผิด หวังใช่ไหมคุณพ่อ
Father is so big-headed.
อะไรวะนักแสดง โอ้โหดูมันแต่งตัว
I can't believe it.
ไม่อยากจะเชื่อ เลยผมจะยืนอยู่
The great Sherlock Holmes standing in front of me.
หน้าเชอร์ล็อกโฮมผู้ ยิ่งใหญ่ สมองของเราจะต้องสุดยอด
I'm sure that our two brains will.
กันแน่ๆเลย
Brains.
สมองกันเหรอ ไหนดูซิ โอ้โห หนวดจิ้มมาก ไอ้หนวดจิ้มนี่เป็นใครเนี่ย หืมอ๋อ เป็นคนตามแฟชั่น อเมริกัน คนเชื้อชาติอเมริกัน สูบบุหรี่ บุหรี่อังกฤษ รองเท้าสั่งทำด้วย โอ้โห บ้านรวยนะเนี่ย ก็น่าอยู่หรอก เดี๋ยวนะ นะจ๊ะ ไม่ค่อยดูแลตัวเองเหรอ ออนสันวาย เรียกมันวายแล้วคุณวาย นักแสดงที่จะมาศึกษาการสืบคดีของเราเพื่อใช้ในการแสดงนะ
Mr. Wilde,
มิสเตอร์วายนี่ห้องของคุณ
your room.
Charming. Huh.
โอ้ ช่างน่า รักมากเมืองนี้มันเป็นเมือง
This is such a fascinating city.
ที่ใหญ่มากๆเลยนะ
We need to talk.
เราต้องคุยกัน
I'd rather not. You're going to be angry again.
คุณโมโหอีกแล้วใช่ไหมคุณพ่องั้นฉันไปก่อนแล้วคุณวาย
Goodbye, Mr. Wilde.
เชิญตามสบาย
Is it 5 o'clock already?
นี่มัน 5 โมงแล้วนะ ผมคิดว่าควรจะคุยกับคุณทัศสันเรื่องน้ำชานะ
I think I might go and ask Mrs. Hudson for some tea. <laughs>
มึงทำตัวเหมือนมึงอยู่บ้านเลยนะ Find out information ของ AY แม่งเอ้ยมาอยู่บ้านกูได้ยังไง กล้าดียังไงมาอยู่บ้านกู
Oh, Wilde's already making himself at home.
โอ้โห ทำตัวเหมือนอยู่บ้านละ ไอ้วายนี่มันเร็วจริงๆ
Wilde truly has a perfect disguise kit. Do actors really need all this?
อุปกรณ์แต่งหน้าเหรอ อุ้ย
Oh, face powder of excellent quality.
มึงก็เปิดแรงไปนะ โค แป้งทะลุหน้ากูเลย
This must be grease paint.
หมุน
I use the same brushes for makeup.
อ๋อใช้ที่ปัดเหมือนกัน
I forgot my hat.
ฉันลืมหมวกอ่ะคุณพ่อ
Father?
I am just
ผมแค่ตรวจดูเท่านั้น
checking,
น่ะ
You've got something on your face.
มีอะไรติดที่หน้าคุณน่ะ
Is it makeup?
เมคอัพงั้นเหรอ
It
พอ ดีพ่อใช้เตรียม
might be. I'm practicing my disguises, you know me.
ตัวในการปลอมตัว น่ะคุณก็รู้
<sighs>
โอ้ เป็นพ่อที่น่าผิดหวังสำหรับลูกสาวมากเลยนะโฮมน่าสงสารว่ะ เฮ้ยอย่าแตะมัน
No, don't touch that!
โอ้โหโทบี้กูโมโหเลยโทบี้กระโดดกัดคอเลย
Ah,
คุณฮัสสัน
Mrs. Hudson,
กับน้ำชาของเรา
with our tea.
เสียงรองเท้าเร่งรีบ
Not quite. We have a visitor.
ลูกค้าคนใหม่มีคนมาเยี่ยม เรายังไงก็เถอะคุณผู้หญิงก็
However, the lady is not so much angry as perplexed.
คงจะไม่โกรธนะ
Good day to you, gentlemen. My name is Mary Sutherland.
สวัสดีฉันชื่อแมรี่ ชัตเตอร์แลนด์
I have come to you, Mr. Holmes, because I would give everything I have to know what has become of Mr.
คือฉันจะมีอะไรอยาก จะสอบถามให้คุณโฮมช่วยเหลือหน่อย ไม่ว่าจะต้องการแลกด้วยอะไรก็ตาม
Hosmer Angel.
Why the haste, Miss Sutherland?
ทำไมถึงรีบนักล่ะคุณชัตเตอร์แลนด์
Mr. Hosmer Angel has disappeared,
แองเจิลหายไป
and my father, Mr.
พ่อของ ฉัน
Windibank, will do nothing.
ไวดีแบงค์ เขาไม่ทำอะไร
It makes me so angry.
เลยฉันโกรธเขามาก คนหายเหรอ ใส่แว่น รวย มั่นเหรอ อ้าวทำไมใส่รองเท้าคนละสีวะ ลูกค้าเราคนนี้คนหายครับแมรี่ ชัตเตอร์แลนด์เรียกว่าเธอว่าแมรี่แล้วกันนะ
Mr. Windibank is your stepfather, surely, since the name is different?
วิเซอร์วินดิ แบงค์นี่คือพ่อ บุญธรรมของคุณกันเหรอ
Indeed, I call him father,
ฉันเรียกเขาว่าพ่อแม้ว่า
although he is barely older than myself.
อายุเราจะต่างกันไม่มาก
And your mother is alive?
แล้วแม่คุณยังอยู่ไหม
Oh, yes,
ใช่
although I wasn't best pleased when she married again, and so soon after father's death, and to a man so much younger than herself.
เธอยัง อยู่เธอ แต่งงานใหม่หลังจากพ่อ ตายได้ไม่นาน กับคนที่ อายุ น้อยกว่าเธอมาก โฮมส์เมอร์เรียกแอนเจิลแล้วกันนะ
What is your connection with Mr.
แอนเจิลมีเกี่ยวอะไรกับคุณงั้นเหรอ
Hosmer Angel?
I met him at the Gasfitters' Ball.
ฉันเจอ เขา
Mr.
ใน
Windibank did not wish me or mother to attend.
อะไรกราฟิเตอร์ บอล พ่อเลี้ยงของฉันไม่ต้องการจะเจอ
He never did wish us to go anywhere, but this time I was quite set on it.
เขาไม่อยากให้ ฉันไปไหนเลยแต่ตอนนั้นฉันหลบออกมา
Fortunately, he left for France on some business, and so didn't have any say in it.
โชคร้ายหน่อย นะ คุณแอนเจิ ลนี่ก็มาจากฝรั่งเศส แล้วเราก็เจอกัน
And I met Mr.
ในคืนนั้น
Angel that night.
แล้วพวกเราก็เจอกันอีก
We met again after that, and would take walks together.
หลังจากนั้นเราก็ เดินไปด้วยกัน อ๋อ
But then father returned,
แต่หลังจากพ่อฉันกลับมาพวก
and we could no longer meet.
เราก็ไม่ค่อยได้เจอกัน พ่อกีดกันงั้นเหรอ
Do you have your own income?
คุณ มีรายได้ไหมมี
I do, from an inheritance. It was left to me by my Uncle Ned in Auckland.
มัน เป็นมรดกนะจากลุงของ ฉัน
Then you have all that you could wish for, naturally.
คุณมีหมดแล้ว แล้วคุณต้องการอะไรอีก
Well, I live at home and don't wish to be a burden to my family, so they have the use of the money.
ฉันอยู่ที่บ้าน ฉันไม่อยากเป็นภาระให้ครอบครัว พวกเขาต้องการใช้เงิน มีมรดกจากลุงด้วยนะ แปลว่าเป็นคนรวย
Why was your stepfather against your going anywhere?
ทำไมพ่อเลี้ยงของคุณไม่อยากให้คุณไปไหน
Well, he didn't like anything of that sort.
เขาไม่ชอบ นะ
He used to say that a woman should be happy in her own family circle.
เขาบอกว่า ผู้หญิงควรจะมีความสุขอยู่ในครอบครัวของตัว เองอยู่ในกรอบอะ การเดทเหรอ
Did Mr. Hosmer Angel make no attempt to see you?
เขาไม่พยายาม
Well, Father was going off again in a week,
ตามหาเอ้ยพยายามเจอคุณเลยเหรอ เขาบอกว่า
and Hosmer wrote and said that it would be better for us not to see each other until Father had gone.
เขาเขียนในจดหมาย ว่าเราจะเจอกันได้ตอนที่พ่อ ฉันจากไปแล้วหรือออกไปจากเมือง
After that, he stopped writing.
แต่หลังจากนั้นเขาก็ไม่เขียนติดต่อมาอีกเลย
Where does Mr. Angel live?
มีที่อยู่ของคุณแอน เจิลไหม
I don't know exactly.
ฉันไม่รู้นะ จดหมาย ทั้งหมดมันไปถึง Rain Hall Street Post Office นะ
I address all of his letters to the Leadenhall Street Post Office for collection.
Were you engaged?
คุณมั่นแล้วเหรอ
Oh, yes, Mr.
ใช่แล้วคุณโฮม
Holmes. Right after the first walk that we took.
หลังจากเราเจอกันน่ะนะ อะไรวะ เจอผู้ชายแป๊บเดียวมั่นเลยเหรอ ไม่กลัวเขาหลอกเอามรดกแล้วไงวะ
Is there anything else that you can tell me about Mr.
มีอะไรที่ คุณสามารถบอกเราได้อีกไหมคุณแอนเจิ
Angel?
He is a very shy man.
ลเกี่ยวกับคุณแอ นเจิลเขาเป็นคนขี้ อาย
He would rather walk with me in the evening, so as to be discreet.
เขาเดินกับ ฉันทุกเย็น
I put a missing persons notice in last Saturday's Chronicle.
ฉันมี ประกาศคนหายด้วยนะ
Here's a copy,
ฉันก๊อปปี้ไว้และนี่จดหมายของเขา
and a letter from him.
Ha ha, a love letter.
โอ้จดหมายรักกันเหรอ ไหนดูสิ
Yes, I see. As I anticipated,
โอ้เป็นอย่างที่ผมหวังไว้จริงๆเลย
this validates my deductions perfectly.
ฮะ
What
อะไรนะ
deductions, Mr.
ดักชั่นความหักหลังเหรอ
Mr. Wyatt, Holmes, tell her.
โฮมบอกเขาเธอสิ มึงรู้ดีกับกูจริงๆมึงเพิ่งมาบ้านกูเองนะเนี่ย ต้องมานั่งอันนี้อีก สายตาไม่ดีนะ เท่าที่รู้ ตามหาคนหาย แอนเจิล นี่มันละครหลังน้ำเน่าไงวะ Public Note การหายไปของผู้ชายที่ชื่อ อ๋อ ประกาศในหนังสือพิมพ์ โอ้โห บ้านรวยนะเนี่ย
This is strange. The love letter is typewritten.
1894คืออะไร
Good quality paper, quite smooth. Fairly common. I'm waiting for the moment. We had a wonderful... Miss Sutherland only met with Hosmer Angel while the stepfather was absent.
จดหมาย อันนี้จดหมายจากไอแอนเจิลนะ
Hosmer Angel decided not to leave a signature.
ไม่ได้เซ็นชื่อ
Let's study this letter more closely.
มาตรวจดูให้แน่ใจ
There are some letters with typographical defects. Miss Sutherland, do you have any other letters from Mr.
คุณมี จดหมายของ
Angel?
คุณแอนเจิลอีกไหม โชคดีไม่ดีนะ
Unfortunately not.
แต่เช้าจดหมายของ
But I brought my father's letter from Paris.
พ่อมาจากปารีสนะ
Here it is.
The stepfather's letter is also typewritten. Quite common paper with a light yellow tint.
ทำไมรอยเหมือนกันเลยวะ
Fairly common ink, nothing special. I hope that you'll be an obedient girl. Take my advice,
จดหมายคนรักไม่เซ็นชื่อแต่จดหมายพ่อเซ็นชื่อมีรอยสีเหลืองเหมือนกันหมายความว่าไงวะ
stay at home. Miss Sutherland's stepfather's signature. The stepfather is trying to keep the daughter at home.
เป็น พ่อเลี้ยงที่พยายามเก็บลูกสาวไว้
Let's study this letter more closely. There are some letters with typographical defects. Both letters have typographical defects. They merit further attention. This letter has a defect. Ah, there's the same letter with the same defect in both instances.
มีรอยเหมือน กันเดี๋ยวนะ พิมพ์จากเครื่องพิมพ์ดีดเดียวกันเหรอ
One more letter with a defect.
ตัว K โหแล้วก็หาโคตรง่ายเลยนะตัว K มึงเนี่ย
Another letter match with the same defects.
ยังมีเหรอวะ ไม่มีแล้วบ้าบอคอแตกเฮ้ยตัวแอน เหรอ
One more letter with a defect.
โอ้ยแอนนี่ก็ได้วะ
Another letter match with the same defects. So, based on the specific defects, we could say that these letters were composed on the same typewriter.
ถ้าดูจากการ เปรียบเทียบแล้วแปลว่า พิมพ์ จากเครื่องพิมพ์ดีดเดียวกันแปลว่า เดี๋ยวนะพ่อเลี้ยงของมันคือคนรักของมันเหรอ จริงนะเนี่ย เฮ้ยไม่เอานะ Reason Home Angel meet with Mary only when he is the father away. String behavior น่าแปลกอย่าบอกนะว่าพ่อเลี้ยงคือคนเดียวกัน หรือสาเหตุที่มันเก็บลูกสาวไว้มันกลัวลูกสาวแต่งงานไปมันเลยปลอมเป็นคนรักของลูกสาวเพื่อขโมยเงินมรดกของลูกสาวลูกเลี้ยงของตัวเองเหรอ มึงลงทุนขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ใช่หรอมั้งเนี่ย เดี๋ยวนะคดีนี้กูจะสืบได้โดยที่กูไม่ต้องออกไปไหนเหรอ He didn't take his business trip. We found out Mary was กับ Mary took his business trip and got away.
มันต้องขมวดปมข้อหากัน จากเครื่องพิมพ์เดียวกัน วืบโอ้โหทุกปิดทุกเบาะแสชี้ไปที่หนึ่งเดียว นั่นคือพ่อเลี้ยง ก็คือบักแอนเจิลนั่นเอง ไหนดูซิบทสรุปพ่อเลี้ยงของแมรี่ปลอมตัวเป็น คุณแอนเจิล เพื่อจะเก็บ ลูกเลี้ยงของเธอไว้กับเงินของเธออ๋อ มึงฮุบสมบัติแต่งงานเอาแม่แต่งงานกับแม่ของแมรี่เพื่อเอาเงินไม่พอมึงยังจะขโมยมรดกของลุงที่แมรี่มีอยู่อีก Hide the truth กับ Tell the truth Tell the truth สิเฮ้ย จะเหลือเหรอ
You should try to let Mr.
คุณควรจะลืมคุณ
Hosmer Angel vanish from your memory as he has done from your life.
แอนเจิลไปได้แล้ว นะจากความทรงจำของคุณ กับสิ่งที่เขา ทำ
Then you don't think I'll see him again?
ฉันไม่ควรเจอเขาอีกเหรอ
I fear not.
เกรงว่า ไม่เกิดอะไรขึ้นกับเขาอ่ะ
Then what has happened to him?
Your stepfather married your mother for her money and also enjoyed the use of your income.
พ่อของ คุณแต่ง พ่อเลี้ยงของคุณแต่งงานกับแม่ คุณเพื่อเงินและ สนุกกับ การใช้มรดกของคุณ
But with your personal advantages, it was clear that you would not remain single for long, even with him keeping you at home.
มันเคลียร์ ชัดเจนมาก เลยว่าเขาอยากจะ เก็บคุณไว้
He disguised himself and reappeared as Mr.
เขาปลอมตัวเขา เองให้กลายเป็นคุณแอนเจล
Hosmer Angel. He brought you as far as the church door and then conveniently slipped away,
เขา วางแผน กลอุบาย ทุกอย่าง
to bring you to this conclusion in such a dramatic manner that it would leave a permanent impression upon your mind.
นำคุณมาสู่บท สรุปของแผนการเพื่อทำให้ คุณตกหลุมพราง
You have been cruelly tricked, Miss Sutherland.
และคุณก็ติดกับ คุณแมรี่โอ้ให้ตายเถอะโฮม
Oh, Mr. Holmes. <laughs> No,
ฉันไม่อยากจะ เชื่อเลย
I can't believe it. But
แต่พวก เรามั่นกันโอ้โหนั่นมันเลวร้ายมากฉัน
we were engaged. Oh, it's horrible to think about.
ไม่คิดว่าโอ้ แต่ก็ขอบคุณนะ กับสิ่งที่คุณ ทำคุณโฮม
Thank you for all you have done, Mr. Holmes.
Holmes!
โฮม
Could have been more diplomatic.
พูดจาได้มีสมบัติสำนวนมาก เอ้าเดี๋ยวนะ คดีน้อยกูไขคดีน้อยภายใน14นาทีอย่างรวดเร็วโดยที่กูไม่ได้ทำหอยอะไรเลยกูไม่ได้ออกไปสำรวจอะไรเลยกูอยู่ที่บ้านกูเองกูไขคดีได้เลย งี้ก็ได้เหรอ กลางคืนคืนนั้นสูบไป เสียงอะไร
What is going on?
เกิดอะไรขึ้นน่ะ โอ้โทบี้เห่าใหญ่เลยเว้ย กล่องปริศนา อย่าโทบี้อย่ากินนะ
Mr. Holmes, is everything all right?
ทุกอย่างปลอดโอเคไหม
Go back to your flat.
อยู่ที่บ้านนั่นแหละ เฮ้ย ทำไมมีเสียงติ๊กติ๊กวะ
It's ticking.
ค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดนะ ดูสิ
I see wires inside. They could be connected to the cover.
มี สายด้วยโอ้โหมึงอย่าบอกนะว่าเป็นระเบิด โอ้โหมาเป็นมัดข้าวต้มเลย ใช่นะเนี่ย ปึ๊บระเบิดครับผม
A fancy ticking homemade gift from a secret admirer. I have 2 minutes to...
ขอข้ามเลยนะ กูไม่อยากมานั่งตัดระเบิด เดี๋ยวระเบิดก็ระเบิดอัดหน้ากูอีก ข้ามตอนแก้ระเบิดไปเลย เกิดอะไรขึ้น
What happened?
Just a small bomb.
แค่ลูก ระเบิดเล็กๆ
Somebody wants to kill me?
มีคน พยายามฆ่าผมเหรอ
What for?
ทำไม อ่ะ
I don't believe that you were the target.
ผมว่าคุณไม่ใช่เป้าหมายหรอกนะ
Who then?
ใครล่ะ มึงคิดว่าใครล่ะนี่บ้านกูอ่ะ
Mr. Holmes,
คุณโฮมคุณเป็นอะไรหรือเปล่าผมเห็นกระจก
are you all right? I saw the bloke. I tried to catch him, but he escaped.
แตกอ่ะผมพยายามจับเขาแต่เขาหนีไปได้ เขาดูเป็นยังไง
Can you describe the man?
น่าจะ
He was thin, about 5'5", with black hair and a harelip.
ตัวผอม ผมดำ แล้วก็ปากแหว่ง ปากแหว่งเหรอ
Wiggins, tell us everything you saw.
บอกทุกอย่างที่คุณเห็น
The fellow was watching your place, so I thought maybe he's a client.
เขาพยายาม ด้อมๆมองๆอยู่บ้านของคุณอ่ะ ผมนึกว่าเขาเป็นลูกค้า
But then he took something out of his jacket and threw it, smashing your window.
แล้ว เขาก็เอาแจ็คเก็ตออกมา แล้วก็เอา ของมาขว้างใส่ผมพยายามตาม
I shouted at him and he took off.
เขาพยายามจับเขาดึงดัน
I grabbed him by the sleeve, but he wriggled out of his jacket and left it.
เขาแต่เขาก็ถอดแจ็คเก็ตแล้วก็หนี ไปได้ผมขอโทษ
I'm sorry I didn't catch him, Mr.
ด้วยที่จับเขาไม่ได้
Holmes.
คุณโฮม
You did very well, Wiggins.
ทำได้ดีมากวิกกิน นะ
Now, let's take a look at that jacket.
เรามาดูแจ็คเก็ตเขาดีกว่า
Here it is.
นี่ไง
Good job, Wiggins.
ทำได้ดีมากวิกกิน
Here's a penny.
เอาเงินไปกินขนมนะขอบคุณมากคุณโฮม
Oh, thanks, Mr. Holmes.
ทำไมวิกกี้มึงมาได้จังหวะตลอดเลย มึงแอบดูบ้านกูด้วยอีกคนหรือเปล่าเนี่ย ใครๆก็จะแอบดูบ้านกูเหรอเนี่ย
Let's see what's inside.
ไหนดูซิมีอะไรอยู่ข้างใน
There could be a hidden message that's been written with some lemon juice.
มัน อาจจะเป็นข้อความ ลับที่เขียนด้วยหมึก ล่องหนก็ได้ เอา
No, don't touch anything else.
มึงเอาไปอ่างทำไม ไอ้นี่มันเสือกจริงๆเลย ไอ้วายเนี่ย กูจะตบมึงเข้าสักวันนะไอ้
There are ink stains on this piece of paper.
วาย
I could read the text with the help of my analysis table if Wilde hadn't already destroyed it.
ฉันสามารถอ่านได้นะ โดยที่ไม่ให้มันถูกทำลาย บทกวีเหรอ
A poem. But what does it mean?
บทกวีมันหมายความว่ายังไง
This isn't a poem.
มันไม่ใช่บทกวี
It's a song called Rally Mohawks.
มันเป็นเนื้อเพลง เป็นเกี่ยวกับ
That great moment
การแบ่งแยกระหว่างอเมริกาจาก
when America rebelled against England's dominance.
อังกฤษอ่ะ
Then rally, boys, and hasten on to meet our chiefs at the Green Dragon.
อ้าว มึงเพิ่งผ่านช่วงระเบิด มา มึงอยู่ดีมึงร้อง เพลงในบ้านกูเสียงดังไอ้ห่าคนจะหลับจะนอน
And I bet they hoisted a tankard of ale and invented a new nation, along with deciding if this was the week they got to dump some tea into yon harbor.
มึงจมอะไรของมึง กูจะสืบคดีมีไอ้นี่น่า
<laughs>
Why ever did he keep such a song in his pocket?
รำคาญมากเลยคดีนี้ ทำไมเขาถึงเก็บเนื้อเพลงไว้ในกระเป๋าเสื้อนะ มีดพก
JT are the owner's initials.
JT ชื่อย่อเจ้าของงั้นเหรอ อ๋อ Y ทำลายโต๊ะแล้วก็หลักฐานด้วยความจงใจเหรอ หรือว่าแค่ Y ต้องการจะช่วยหาหลักฐาน มันเป็นแค่เหตุบังเอิญที่ทำให้หลักฐานถูกทำลาย ก็น่าสนใจนะ แปลว่าไอ้ Y เป็นคนเกี่ยวกับคดีนี้เหรอ หรือเกี่ยวข้องกับคนที่โยนระเบิดใส่เรา แต่ตีว่าเป็นความบังเอิญไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าหลักฐานเรายังมีไม่พอ
Who tried to kill me, Mr. Holmes?
ไม่มีใครอยากฆ่ามึงทั้งนั้นแหละ กลับไปนอนดีกว่า อ๋อ ลืมสำรวจ เพลงใช่ไหม โอเค
Here it is.
The Green Dragon Public House Boat Travel North เหนือ บอสตัน
That's all I can do for now.
นี่ เป็นอะไรที่ผมทำได้นะตอนนี้เราหลับกันดี
Let's try and get a few hours of sleep.
กว่า
How can you sleep when there's someone trying to kill me?
คุณหลับได้ยังไงมีคนพยายาม ฆ่าผมนะ
How selfish.
หน้าไม่อาย ฆ่ามึงยังไงฆ่ากูนี่แหละ มึงคิดว่าบ้านกูแล้วจะมาฆ่ามึง มันรู้ได้ไงว่ามึงพักกับกู ไอ้นี่มึงก็พูดไปเรื่อย สำหรับ Sherlock Holmes The Devil's Daughter นะ ช่วงไหนปริศนาน่ารำคาญหรือใช้เวลานานผมขอ skip นะ ผมดีใจมากเลยที่มันมีปุ่ม skip เพราะมันน่ารำคาญไง เช้าวันต่อมา กูตายหรือยัง ยัง
<laughs> He's so funny.
ลูกกูตื่นเช้าจังเลย
Did you sleep well, Kate?
คุณดื้อเอ้ยคุณนอนสบายไหม
Very well, thank you, Father.
นอนสบายดี
Is that Wilde?
นั่นวายเหรอ เ ขาทำอะไรอ่ะ
Whatever is he doing now?
He's transforming you into a legend.
เขากำลังจะ กลายเป็นคุณ ในตำนานไง ล่ะ
Ah, silly man.
น่าโง่จริงๆเคสเป็นอะไรอ่ะ
Kate, what's the matter?
Well, I just came by to tell you that I'm going to the zoo with Alice.
คือ ฉันมาเพื่อบอก คุณว่าฉันกำลังจะไปสวนสัตว์กับอลิสน่ะ แล้วเราก็ จะทานมื้อเที่ยง
We'll be having lunch in town.
ที่นั่น สวนสัตว์งั้นเหรอ
I've hardly seen you these past few days.
คือผม
Don't you want to stay here for a while, Kate?
พ่ออาจจะ ไม่ได้เห็นลูกอีกหลายวันทำไมลูกไม่อยู่ต่อ
Did you remember then?
ล่ะคุณจำไม่ได้เหรอ จำอะไรอ่ะ
It's my birthday today.
มันเป็นวันเกิดของฉันไงล่ะ
I'm so sorry, Kate.
ขอโทษด้วยเคส
With Wilde's visit,
คือวายมาเยี่ยมแล้วแบบ มันวุ่นวายมาก
Look, here's some spending money.
อ่ะเอาเงินไปแล้วกันอยากได้อะไรก็
Go and treat yourself to
ซื้อเอาเข้าใจ
a thing.
All right.
ก็ได้
I'll go then.
ฉันจะไป
Kate.
เคส
You never do anything right.
คุณไม่เคยทำอะไร ถูกเลย
All right, all right.
ขอโทษด้วยนะ
Come here.
I've had enough of you not caring about me.
คุณไม่ สนใจหนูเลย
I do care.
ผมสนใจสิ
I've just had a difficult night.
มันแค่เป็นคืน ที่ลำบากอะนะ
Yes, Alice told me about the bomb,
ใช่อลิ สบอกแล้วเกี่ยวกับระเบิดอะแต่ว่าคุณไม่ควรนะ
but you wouldn't.
Kate,
เคส ฉันแค่ ต้องการ จะปกป้องคุณ
I only want to protect you.
You don't understand anything.
คุณไม่เข้าใจ ฉันอยากให้อ ลิส
I wish Alice would adopt me.
ดูแลฉัน แทนจริงๆ
Don't be ridiculous.
อย่า ไร้สาระนะ
I don't know why my parents entrusted me to you.
ฉันไม่รู้เลยว่าพ่อฉันเชื่อพ่อแม่ฉัน
Did they really know you?
เชื่อใจคุณให้คุณดูแลฉันได้ยังไง
Kate!
เคส
Come back!
กลับมา โอ้ย คดีกูไม่ได้สืบเลย กูมีปัญหาครอบครัวอีก
Damn Such a waste. This Alice, I have an odd sense about her. It's as if she's playing with Kate's feelings.
ดูเหมือน ว่าอลิสจะพยายามเล่นตลกกับความรู้สึกของเคส
This would be a good opportunity to investigate Alice's flat while they're absent.
Investigate
And anyway, it'd be better.
กูยังใส่อยู่ในชุดนอนอยู่เลย กูอยากเปลี่ยนชุดอะเปลี่ยนชุดได้ไหม โอ้โห ชุดด็อกเตอร์ บาทหลวง ชุดนี้เท่สุดละ ชอบชุดนี้เป็นการส่วนตัว นะ ห้องอลิสมันอยู่ด้านข้างใช่ไหม มึงทำให้ลูกกูผิดใจกับกู กูอยากรู้นะ มึงเป็นใคร เหมือนมึงพยายามจะแอบมาตรวจสอบเรา ดูสิ มันเป็นใคร โอ้โห ปิกล็อกนรก ขอบคุณมาก เอาแล้วให้กูกดอะไรอ่ะ เลื่อน คือจะเปลี่ยนปิกล็อกอีกอันน่ะ โอ้โห กู skip เลยแล้วกัน รำคาญ pick lock เกมนี้ ชิบหายมันบังคับยากจังเลยอ่ะ ไหนดูสิ มีอะไร เดี๋ยวจึ๊บ อะไรอ่ะ ไม่มีฉลากด้วย ดมดูสิ จมูกกูยังดีอยู่ปะเนี่ย
It has no smell.
ไม่มีกลิ่น ชิมเลยแล้วกัน กินได้หรือไม่รู้กูกินไปก่อน ใช่ไหม มีรสนิดหน่อยนะ
It has a bitter taste. No smell, bitter taste. It's a tincture of
ยา นอนหลับเหรอ
a soothing drug to aid sleep. Alice prepared a gift for Kate.
อลิสเตรียมของขวัญให้กับเคสแล้วนี่
She remembered her birthday.
เธอจำวันเกิดลูกเราได้กันเหรอ เนี่ย
Really good at that sort of thing.
ฉันเป็นผู้หญิงที่ดีจริงๆ มันรู้วันเกิดอลิสได้ เอ้ย มันรู้ว่าวันเกิดเคสได้ยังไง
It appears that Alice sleeps.
จดหมาย อ๋อ เกี่ยวกับการตัดเย็บเสื้อผ้าให้กับญาติคนรู้จักเหรอ
Alice has recently used this. It looks as though Alice has not slept here for a long time.
อลิสคงนอนที่นี่อะนะ ไม่เก็บห้องเขาซะเลย
A phonograph cylinder.
อะไรอะ หลอดอะไรอะข้าวหลามแล้วนะ เดี๋ยวนะ ปึ๊บปึ๊บ ตัน ไม่ใช่ ปึ๊บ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  อันนี้ถูก แต่นี่ตันนี่ อ้าว กูกดมั่ว เปิดล็อกได้เฉย จดหมายจากลุงของอาริสนั่นเหรอ ตายด้วยโรคร้าย
Alice's childhood was spent with her aunt, until the aunt's death.
ช่วงวัยเด็กเธออยู่กับลุงของเธอ โอเค จากเพื่อนของอลิส
Alice was unhappy with all of her
อลิสไม่มีความสุขกับการกับครอบครัวอุปถัมภ์งั้นเหรอ
She's spying on me.
เธอสอดแนมเรา อันนี้เรารู้แต่แรกแล้วไม่ใช่เหรอ หมดแล้วใช่ไหมห้องนี้ เดินเป็นบ้าน คิดซะว่าเป็นบ้านตัวเอง
Her full name
ชื่อ name Alice Florella Hamilton อะไรวะ ชื่ออ่านยากจังเลย I want to inform in the recontact อ๋อ จดหมายของคุณฮัสซัน
Strange taste in literature.
จดไสยศาสตร์แล้วไงวะ
Sarah de Bouvier is Alice's mother.
แม่ของอลิส
Alice used her mother's name to lease the flat.
งั้นเหรอ
Kate probably sleeps here.
สงสัยเคสต้องนอนตรงนี้แน่เลย โอ้โห ให้ลูกกูนอนโซฟา แล้วไอ้ห่าวายมันก็นอนห้องลูกกู ไอ้เวรนั่นมันน่าคนมันควรมันจะนอนข้างนอกมากกว่าไหมมีอะไรให้สำรวจไหม ไม่มีนะ
This lock is quite new.
ล็อกนี้ยังใหม่อยู่เลย อ๋อ กุญแจที่เราได้มาตะกี้ เปิดดูสิ มีผ้าอบอยู่ในนั้นไหม มี cutscene ต้องมีอะไรแน่เลย คือจึ๊บคือจึ๊บ โอ้เฮ้ยเจ้าโอ้โห เดี๋ยว อะไรเนี่ยไสยศาสตร์ปะเนี่ย ให้ตายเหอะ มันทำพิธีไอ้หยังนี่
The wheelchair is the same as the one in the photo. Louis Napoleon Bonaparte.
รูปคนดัง บางเบาะแสก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะ
Charles Darwin, English naturalist and geologist.
ชาวดาร์วินเหรอ เกี่ยวอะไรวะชาวดาร์วิน
My word, look at this setup. Alice practices spiritualism.
นี่มันจะอัญเชิญวิญญาณแล้วไงวะเนี่ย
Abraham Lincoln.
อับบราฮัมลินคอน มีแต่รูปคนดังทั้งนั้นเลย ซาวทำไมมันน่ากลัวจังวะ
It's my distant ancestor, Horace Vernet.
อะไรอ่ะ ข่าวหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับศพที่ตายในสเปน 27 คนเหรอ
William
วิลเลียมฮามิลตัน
Hamilton. But I know him. He was a bandit who I arrested 20 years ago.
ผมรู้จักเขา นี่ เขาเป็น โจรที่ถูกจับเมื่อ 20 ปีก่อน โจรงั้นเหรอ เดี๋ยวนะ ชื่อนี้คุ้นๆจังเลยมันเป็นเหยื่อของคดีฆาตกรรมในคลับเปตองนี่ คุณบาดเจ็บคุณทรมาน ฉันรู้สึกได้อลิสรู้จักกับเหยื่อคดีที่แล้วของเราเหรอ การตายของคุณจะไม่ถูกไข
Alice knows about Zacharias Greystoke, the victim from the bowling club.
เดี๋ยวนะคดีนั้นเราไขแล้วนี่
Alice knows about
เอ้า โอ้ วิลเลียมแฮมิลตันคุณอยู่ที่นั่นไหม ได้ยินฉันไหมฉันอยากได้ยินเสียงคุณอ่ะ พ่อ ฉันอยากได้ยินเสียงคุณเดี๋ยวนะโจรว่า20 ปีก่อนเป็นพ่อของอลิสเหรอเราเป็นคนจับป่ะ20 ปีก่อนเราไม่น่าเป็นคนจับนะ
Alice is talking with her father, William Hamilton. I finished here, time to go.
ได้เวลาเพ่นแล้ว เราได้รู้หลายอย่าง ที่ไม่อยากรู้เลย เดี๋ยวนะทำไมจริงๆห้องนี้มันควรเป็นห้องเช่าของคุณนายฮัสสันแต่ทำไมมันทำเล่เหมือนห้องไม่มีคนอยู่วะ เพ่นดีกว่า เดี๋ยวมาเห็นเข้าบันไลน่องเลย กลับทางเดิม จึ๊บ โมเมนต์ Assassin's Creed เก่าเฮ้ยจึ๊บเฮ้ย แต่ว่าอลิสรู้จักกับเหยื่อของเราด้วยนะ งั้นก็ไว้พบต่อไปในคลิปหน้านะครับกับ Sherlock Holmes The Devil's Daughter ในคดีที่ 3 กันนะครับยังไม่ได้เริ่มคดีที่ 3 เลยแต่เป็นความสงสัยของ ที่มาของอลิสว่าเธอต้องการอะไรกันแน่เธอเป็นใครมายังไงทำไมถึงปั่นหัวลูกสาวเราให้เราแตกคอกันก็ไว้เจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับขอบคุณในการรับชมครับผมสายันสวัสดีครับ